ทีนี้นายพูนแก้วนายเปียกบูทูสองคนไปถางป่าหลังวัดนะ เสร็จเรื่องแล้วก็มาถากหญ้าที่ข้างโรงทำเสียกัน แต่ถากเฉพาะนายพูนแก้วนะ นายเปียกอย่ามันทำ ไซ วันก่อนพ่อใช้ถากหญ้ากุดมันแล้ว กุดยกยกเอว แล้วมึงขุดไซไอ้เปียก อาจารย์ใช้ถากหญ้า ถ้ากูทำเป็นแต่หลังแกใช้กูแล้วเลย กูทำพันนั้นหนเดียว หลาคนหลังไม่หันใช้ มึงจำนะพูนแก้ว ฤๅษีนี่ถ้าตกเป็นเบี้ยล่างแล้วมันใช้ตาย เบี้ยล่างไหนเปียก นะ ไปเสร็จเรื่องเสร็จแล้วมาพบพ่อที่กุฏิ ไปเปียกไป แค่ไปถางป่า ไป ฝนแล้งแล้ว ฝนแล้งแล้ว ลูกกูก็หลับกันอย่าได้ไซเลย ไซ ตากลองอย่าส่งไปเลย เคยที่หลับมั่ง มือโหม่งมือฉิ่งก็เหมือนบุยตายนี่บุญ ไซ ถูทีถูทีมันมาเยี่ยวใส่สังกะสี <laughs> หลับกันหมดแล้ว หลับหมดแล้ว แต่กูไม่จริงเปียก ลูกกูหลับก็กูมาแต่กลูด โอ้ นั่น บางหนังเมนลูกกูหลับก็ซัดกับหมากมั่ง ทุบกับรูปมั่ง แต่กูไม่ก็ว่ากูแต่ทำลูกกูเพราะนั้นไม่ทำพูด ไซ มันทำเบลอๆ ไปจ้าก็ไม่ตีเครื่องให้ได้นั่งเล่นเปรตอยู่แต่สวนเลย อ๋อ ฮัน กูไม่รบ ลูกกูก้องนี่ตาย ก้อง นี่กูแต่งเพลงไว้ ลูกกูเพลง เพลงไร กูร้องให้ฟัง <coughs> จะหลับตาลงไปได้อย่างไร ขืนใจนั่งหลับ มือฉิ่งมือทับมันหลับพร้อมกัน เหล้าขาวเจ้าภาพมันขอ ไม่พอหรือนั้น ตั้งแต่กลางวันไม่ทันขึ้นโรง มันหลับกันจังนายหนังปวดหัว ค่าตัวเต็มชาติ ถ้าขาดสักบาทมันหาว่าโกง กีตาร์คีย์บอร์ดก็เพี้ยน หัวเวียนตั้งโรง มือฉิ่งมือโหม่งและลักแกล้งเจ้างาน หันมองไปแล้วมือปี่ เป่าดีก็พอแค่ได้ ทั้งปีกินเหล้าตั้งนานสองนาน มือกลองก็ลงไปขี้ คู่นี้รำคาญ จะซัดกับขวานก็ทำไม่ได้ จะหักค่าตัวก็กลัวจะเสีย กลัวเมียมันด่า เราให้ราคา 600 น้อยไป ถ้าขืนเราบ่นจู้จี้ มันไม่ตีเครื่องให้ หลับได้หลับไป มือโหม่งหัวดอง แล้วไซไม่ว่าตังค์หมด ว่าตังค์เม็ดกี่ตีนะลงบนกู เออ จริง มา มา ให้ไม่ได้ทำปลื้อการเราศิลปินนะคะ ให้บายใจคืนนี้มาพบแม่แม่อย่ารีบกลับแม่หนังไม่เลิกแม่อย่าเลิกปลูกไทยนะคะ ใครรับบานก่อนนั่งเดี๋ยวกูแชร์กันพี่ตอนตายรถเครื่องค่ะ ไหนๆก็คืนนี้ก็รับมาแล้วค่ะบายใจค่ะ อาร์ตนี่ค่ะ หนังอาร์ตค่ะ 3 เดือนแล้วไม่เล่นที อาร์ตค่ะ ไม่ใช่กูแคบเลิกค่ะ คืนนี้ถ้าเจ้าภาพไม่บอกมึงเลิกแต่กูไม่เลิกค่ะ เล่นกันตายกายวกไปเลยค่ะ สวยอาร์ตค่ะ 3 เดือนแล้วก็ไม่ได้เล่นเลยค่ะ 3 เดือนค่ะ รูปหนังไม่ได้จับไม่ได้ต้องเลยคืนนี้ ให้บายใจแม่ลูกดุยฉบับโนราโบราณ เดี๋ยวปลดแม่ถาดให้พี่น้องได้ชมนะคะ น่าชมค่ะ อย่าปิดตา อะไรค่ะ เคยรักเกงในกันแล้วบุญรุ่งค่ะ อะไร ลูกกูรักเกงในกันแล้วค่ะ ตายโหงแล้วใส่ทีสติงกันนายทัพค่ะ โอ้ย เกงในเบอร์นี้แปลกๆ ไอ้น้องเกมเมื่อยังหลุนไม่มีไอ้บงว้าวไม่บง โอ้ย เบ็ดซับซิดค่ะว่าเบ็ดอะไร เบ็ดซีด เบ็ดซีด เปิ้นเต้นว่างนี่กันในเฟซกับบิกินี่ เต้นอยู่ย่องย่องย่องค่ะ แม่เอ้ย ตาเน็ตดีปลีได้ไอ้เบ็ดซับซิดนั่นค่ะ แควนคลับค่ะ แควนคลับค่ะ แลทุกคืนซื้อให้นายทัพกายรุ่นแต่กลางหลังไม่มีคว้านั่นค่ะ ไอ้คนคว้าน้ำห้ามวันเก้าเก้าพอได้งามนี่วันซิ่วเพนค่ะ เอ้า เนี่ยพอแต่ตาได้แม่ชมค่ะ แม่อย่าปิดตานะแม่ แม่ปิดตาแม่แลไม่เห็นค่ะ โอ้ เหม็นนะ อ่ะ ตาชมค่ะ ตาชมค่ะ เฮ้ย สวยแต่ปันพื้นตุ๊บติ๊บ พอรอก็ดิ ไม่ใจคืนนี้ ตาแรกค่ะ ตาแรกค่ะ เอ้า ก็ต้องหลอนลงตีนนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีห้ามลอกเลียนแบบค่ะ จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะ อ่ะ ตาชมค่ะ อะไรอ่ะ เหยียดแม่มโดกหลันอยู่กลอกเกล็กกลอกเกล็ก ตาแค่เหี้ย อะไร แม่มตัดใจเบกู ขอเสียงปรบมือดังๆ ปลอมๆ สักครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่เอ้ย ขอเสียงปรบมือเช็คเลยว่าเหลือกี่คนแล้วค่ะ อย่ารีบกลับค่ะ อย่ารีบกลับค่ะ สาวๆ ที่มาแลหนังคืนนี้กูแหลงให้สักคนค่ะ ลูกโคค่ะ อย่าแขบกลับค่ะ มือปี่นี่ค่ะ ลิ้นดีหวาเพื่อนค่ะ เออ ลิ้นไม่ดีมันเป่าไม้ปี่มาหรอยไหมค่ะ ไอ้ เร็วว่าเร็วมาเร็วกะครับ สักนิดนะ ไอ้น่าเสียคิดดูนะ เอาว่าครูเอ๋ยครูค่ะ ครูมาช่วยสอนและมาช่วยสั่ง ครูหัดให้นอนสอนให้นั่ง ครูหัดให้นอนสอนให้นั่ง ครูหัดให้ตั้งโต๊ะเป็นตารำ ครูสอนเอาไว้ท่าแปลกๆ ครูสอนเอาไว้ท่าแปลกๆ สอนมาท่าแรกให้ลอกผ้า ปีก่อนแล้ว พอถัดจากนั้นแล้วศรัทธา พอถัดจากนั้นแล้วศรัทธา ฝรั่งกาว่าเอาไข่ชน
อ้าว เจ้าหน้ากล้องแม่มึงเออ ให้เดี๋ยวพอลงปานนั้นละจับจบค่ะ แม่เอ้ย แขกมารับเพลงโนราคืนนี้ ตายโหงนี่กับนายตับ เย็ดผมกับนายออกหรือตี เคยได้รับเพลงชื่ออิสลามกับสุไลมาน ตายโหงเลยเย็ดผม แขกจริงแขกกะนี่ตาเต็ดได้ไม่เร็ว ตายโหงไป อยู่ได้กับนายตับกู นั่น วันก่อนนายตับมาตีโบงถึงเกงในไม่นุ่งค่ะ หลับๆ ตื่นๆ หลับๆ ตื่นๆ พอหนังกุบกับ ฉวยไม้โบง ฉวยผิดฉวย ค่อยมาตีว่าควักหมด น้อย แล้วขยับ ฉันอยู่ไม่นานไม่ได้ก็ตี 10 แล้ว ตอนเดียวเล่นนานๆ คนแก่ว่าหลากหลวงค่ะ ไม่หลากกะรุ่นไปจ้ะ อ้าวยกขึ้นนะโนราก็เชื่อแล้ว นี่พากูขึ้นหลบที แต่กูขึ้นหลบไม่ได้แล้ว ฮะ ว่าพาขึ้นหลบที กูหลบไม่ได้แล้วนี่ ใช่เจียกปากเกลียวที่ดูกับใหญ่ยวกดิ ช่วยพาขึ้นหลบที นักดนตรีช่วยพาโนราขึ้นหลบที ว้าว มาหมดเปลวเลยแต่เดียว ไอ้ยา สูเล่นเพลงนี้พาอากงไปเปลวค่ะ เอามันๆ ค่ะ ยั่วๆ ค่ะ อันละค่ะ ร้อยค่ะ นั่นแหละ เราหน้าวะ แล้วไปเตะเขาทำไม เหยียดแหม่มเกลียด เหยียดแหม่มเดาละปั้นเล่ เดาละปั้นเล่ อีเปรตไม่ต้องมาอ่อย ลูกกูลูกนี่ก็ไม่กินจานี่ค่ะ แหม เอาแต่พี่ปราบ เดินทางไปนครไทรบุรีกันเดี๋ยวนี้ ไอ้นครไทรบุรี ใช่แล้วนะ ไปถามองค์ราชาว่าทำไมต้องเลื่อนวันแต่งงานของฉันด้วย แต่ตอนนี้มันเที่ยงแล้ว ฉันเดินลำบาก